ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ถ้า จอมันกระพริบก็ขอโทษด้วยนะครับ มันจะเป็นเฉพาะหน้าเลือกตัว ก็วันนี้ มา เป็นผู้เล่นใหม่ครับของเซิร์ฟเป็ดโปเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปลงในกลุ่ม เดี๋ยวก็มาโปรโมทให้เพื่อนผมดูให้คนกลุ่มอื่นๆดูนะว่าเซิร์ฟนี้มันน่าเล่นยังไงอะไรบ้าง แล้วก็ มาลองเล่นให้ดู ตอนนี้ผมก็หา clan อยู่นะครับ ก็ลองประกาศไปแล้วแหละ แต่ยังไม่มีคนมารับครับ เขาบอกว่า เออ ไม่รับมึงหรอก มึงกากเกินไปอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ก็ถ้ามีเสียงแทรกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำงานร้านเกมเนาะ ก็อาจจะมี ลูกค้ามาซื้อบัตรซื้อนู่นซื้อนี่ ก็ขออภัยไว้นะล่วงนี้นะครับ จะล่วงนี้หรือล่วงหน้าเนี่ยสรุป ก็ล่วงนี้แล้วกันเนาะ ก็ เซิร์ฟนี้นะครับ จะมีของขายก็เนี่ยครับ ตามนี้เลย อันนี้ก็คือเดี๋ยวโปรโมทให้เพื่อนดูเนาะเนี่ย ตามนี้เลย GC ไม่ได้แจกนะครับ อันนี้คือผมเติมไป 50 บาท เติมซื้อพรีเมียมครับ ตอนแรกกะว่าจะซื้อพรีเมียมไปฟาร์มบอสให้เคลียร์วิว ที่ไหนได้เคลียร์วิวเซิร์ฟพรีเมียมมันไม่มีบอส เขาทำ GM ดูแลดีมากครับ โอ้ เราขออภัยด้วยครับ พอดีว่า น้องโทรมานะครับ
เมื่อกี้นึกว่าตัวปลอมเลยพี่กาย สไลด์เข้าไปคือสไลด์
ก็ เนี่ยครับ ของก็ขายประมาณนี้ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยที่อยู่ในคลัง drop จากบอสหมดเลยนะครับ ก็อาจจะบางชิ้นเนี่ยอาจจะหายากหน่อย ตามเนี่ยครับ ของก็ C-Max อารา10 เปิดมาก็ GM แจกคนละ 3,000 GC แต่ว่าต้องทักแชทไปรับนะครับ ก็ทักแชท GM เลย GM GM ขอ GC หน่อย แต่ GM ก็จะให้มานะครับ GM เซิร์ฟนี้บอกเลยดูแลดีมาก ใจดี คุยได้ทุกเรื่องครับ ผมคุยได้ทุกเรื่องจริงๆ GM เซิร์ฟนี้นี่ถือว่าแบบดูแลดีมาก เป็นกันเองมาก นะครับ ส่วนพวก ไม้ก็จะเป็นแบบนี้ ระเบิดก็มีขายครับ เอาไว้ไปเกียนกันได้นะ <laughs> แนะนำ <laughs> ซื้อไปแบบให้ตี้หน่อย นายนายเราขอตี้หน่อยดิ อะไรประมาณนี้นะครับ ทำบ่อยครับ ทำบ่อย ส่วนก็แคนก็เนี่ยนะครับ มี ตามเนี่ยครับ ยศ ค่าโจร อะไรอย่างนี้ ใครอยู่ที่1 ที่2 ที่3 ก็ว่าไป แต่ถ้าสมัครใหม่จะเป็นยศไอ้กากนะครับ แนะนำ ส่วนปรับภาพถ้าไปฟาร์มบอส ผมแนะนำปรับภาพอย่างนี้ อย่างอื่นปิดเป็น no หมดเลย ไม่งั้นแล้วก็ โอ้โห มหาศาลครับ โดนบอสตบตายแน่ ผมรับประกัน ผมเคยแล้ว ส่วน บอสก็เซิร์ฟพรีเมียม มี4เซิร์ฟครับ ยิงกันไม่ตายนะครับ เซิร์ฟพรีเมียม
ทุกเม็ดเลย
แล้วก็ห้องส่วนตัวนี่ เดี๋ยว ทาง GM บอกว่า วันจันทร์ อาจจะมานะครับ อาจจะนะ อาจจะทำให้เพราะมีคนเรียกร้องมาเยอะมากเลยครับ ห้องส่วนตัวเนาะ บางคนอยากได้ห้องส่วนตัวไปฟาร์ม เอ้ย กูไม่อยากสุงสิงกับใครนี่ผมเนี่ยคนนึงละ อยากฟาร์มเป็นส่วนตัวอะไรอย่างงี้ ห้อง no drop ก็มี อันนี้คือห้องฟาร์มของคนไม่มีพรีเมียม แล้วผมลงไปทำไมเนี่ย โอ้ กดลงเฉยเลย ก็เป็นห้องฟาร์มของคนไม่มีพรีเมียมเนาะ
แป๊บเดียวก็เสร็จละ แต่กูมาตอนเช้า
มาดู ก็ เป็นแมตช์โคโลราโด เหมือนเซิร์ฟแท้ เหมือนทุกอย่าง แต่ว่า ถ้าใครมาฟาร์มนะครับ แนะนำเคลียร์วิว GM เพิ่งปรับใหม่ มีบอส 4 ตัว มีบอส 4 ตัวที่เคลียร์วิว แต่ว่ามันจะลำบาก ยิงลำบากหน่อยนะ แต่ของพรีเมียมไม่มีนะครับ ที่เคลียร์วิว เพราะว่าผมลองไปยิงแล้ว หาใหญ่เลย ทัก GM ไว้เลยนะ พี่แอดครับ พี่แอดครับ บอสเคลียร์วิวไม่มี น้องอยู่เซิร์ฟไหนอะ อ๋อ พรีเมียมครับ มันจะมีได้ไง เขาเอาไว้เซิร์ฟธรรมดา อ้าวเหรอครับ
ที่กูเนี่ยเพื่อน
โอ้โห หน้าแตกกันไปเป็นแถบๆเลยนะครับ ก็ เป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้
ตายเหี้ย
เอาไว้เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูสักตาสองตานะครับ ว่าเป็นไงยิงคนชุดแรก็มีนะครับ เกาะเวล เดี๋ยวจะแนะนำเรื่องเกาะ เนี่ยครับ เกาะเติมพันทูนะครับ มันจะเวล10นะครับ ผมลองถามแอดมาแล้ว แอดบอกว่าเวล10 เกาะเวล10นะครับ ก็ เอาง่ายๆครับ ถ้าใครเอาลงก็ ทั้งเซิร์ฟลุมยิงคนเดียวอะไรประมาณนี้ <laughs> ทำมาแล้วถึกๆ ยิ่งไอตัวนารูโตะนี่ โอ้โห ตอนแรกผมก็ ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่หรอกแอด ไม่เป็นไรหรอก พักหนึ่ง โอ้โห เจอกับตัวเอง อยากจะร้องไห้ ทั้งเกาะบวกเข้าไปอีกลดความเสียหายอีก 25% โอ้โห ถึก 25% เห็นแอดว่านะ เดี๋ยวผมจะลงไปเล่น
ไม่เห็นกูเหรอเฮ้ย
ตอนแรกเซิร์ฟนี้เป็นล็อกกี้ไม่ใช่เหรอ
อีเฮียนี่ได้เฮีย
ล็อกกี้คนไม่มีนะครับเดี๋ยวไปเล่นนอราด แล้วก็ safe zone ก็จะมีนะครับ แต่ว่า
แม่งเลย
ห้องจะพูดคุยกันไม่ได้นะครับ เนี่ยอยากให้แอดทำให้มันคุยกันได้มากเลย ก็ได้แบบ คุยกันได้ใน safe zone ยังดี นายนายนายขอของเลยดี
เอา TMX
อะไรประมาณนี้นะครับ นี่แหละสิ่งที่ต้องการเลย พี่ครับ พี่ครับ ขอของหน่อยครับ พี่ผมเพิ่งมาเล่นใหม่ครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็เรามาดูกัน โอ้โห คนเกิดเยอะมาก
ตายเองเลยสัส
บอกไว้ก่อนนะครับ ฝีมือผมก็ไม่ถึงกับว่า ขั้นเทพอะไรขนาดนั้น เอาง่ายเรียกว่าไก่เลยก็ว่าได้
พักจั่ว
แต่ก็อยากมีแคนอยู่นะครับ อยากมีแบบมีเพื่อนเล่นอะไรประมาณนั้นครับ ก็อยากมีเพื่อนเล่นมีอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเล่นกับผมหน่อยก็ได้ มีไซก้าอยู่ครับ เข้าไปนี่แห้งแน่นอน โอ้โห พลาดเองครับ กลัวไซก้า มัวแต่กลัวไซก้า ก็นะครับ ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะ รวมๆเซิร์ฟผมว่า แค่ว่ามันพูดกันไม่ได้ อยากให้แอดปรับมากเลย พูดกันได้สักนิดนึงใน safe zone อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ มีแบบผู้เล่นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย อยากจะถามพวกแบบ คนที่เล่นก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ฝากแอดไว้นิดนึงเนาะ ถ้าทำให้พูดได้มันจะเป็นแบบอะไรที่อลังการมาก ถามว่าเซิร์ฟนี้สนุกไหมผมว่าก็โอเคนะ ไม่ของไม่ล้นเซิร์ฟ ของเกาะก็พอหนาหนาหนาพอควร แต่ว่าไม่ถึงกับหนามาก แต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องตัวละครบ้างอะไรนิดหน่อย
อ้าวครับบันเทิง
ก็ธรรมดาของเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟเนาะ โอ้เจอเกาะเวล4ครับ เราต้องรีบวิ่งไปโด เรามันสายโดครับ มีสไนด้วย เราก็จะ ไหนวะ มีคนหรือเปล่า ว้าย ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับ
เอาต้องทำเงินใจด้วย
ยอมแล้วครับ ยอมแล้ว
เหี้ยแม่ง
หน้าเราเหมือนจะมีคนนะเมื่อกี้
โอ้สัตว์ เนี่ยว่า
บนนู้นก็มีคนครับ ชุดไอรอนแมน ไอรอนแมนนี่ความถึกน่าจะเวล 2.5 นะผมแป๊บนึง แห้งเกือบแห้งครับ เกือบแห้ง โอ้มั่นใจความถึกตัวเองมากนะ ชุดไม่ได้ถึกอะไรเลย นี่นะครับ คนมาโดของเราโฉมหน้าคนมาโดของเรา โดกันไปใหญ่เลย โอ้โห ดูดิ ทำตัว คนเขายิงไว้ มาโดไปได้ไงเนี่ย ตายแล้ว ก็3ก็ไม่เก็บหรอกครับ เก็บไม่รู้จะไปยิงใครแมตช์นี้จริงๆ อย่าพึ่งสิใจเย็นนะจ๊ะ แม็ก